สวัสดีค่ะสาวๆวันนี้นะคะ Pakreview ดีมก็จะมารีวิวตัว Eye Cream นะคะ ที่ดีมลองซื้อมาใช้นะคะ แล้วก็อันนี้ใช้น้องได้ประมาณเกือบเดือนแล้วนะคะทุกคนจะบอกว่าใช้แล้ว love มากๆเลยค่ะ มาเดี๋ยวดีมจะมาอธิบายนะคะว่าทำไมดีมถึงชอบตัวนี้นะคะ แล้วก็ดีมรู้จักตัวนี้ได้ยังไงนะคะ ตัวนี้นะคะคือ Eye Cream ของ Eucerin นะคะ มีขนาด 15 ml นะคะทุกคน ตัวนี้เนี่ยจริงๆบอกเลยว่าไม่เคยใช้นะคะ แต่ว่าดิมก็มาอ่านข้างหลังป้ายแหละว่าเอ้ย Made in Poland นะ ดูน่าสนใจ แล้วก็ที่สำคัญ จริงๆอ่ะดีมทำงานสายเอเจนซี่ใช่ไหม แล้วดีมก็คุ้นๆบ้านเนี้ย เขาเรียกว่าเอเจนซี่เขาจะเรียกว่าบ้านใช่ไหมคะ แบบบ้านใน account เนี่ย เอ้ย ยี่ห้อนี้ อ๋อ eucerin ก็คือเป็นบ้าน เป็นแบรนด์ใหญ่แล้วขาย eucerin อีกทีนะคะ ซึ่งพอเรารู้อยู่แล้ว เรารู้จัก แบรนด์นี้อยู่แล้วที่เป็นแบรนด์ใหญ่อะค่ะ แล้วเรารู้สึกว่า เอ้ย เรามีความเชื่อมั่นในตัวสินค้าเนาะ อันนี้อาจจะแบบแตกต่างจากเพื่อนๆนิดนึงเนาะ ก็เลยลองซื้อมาใช้นะคะ แล้วก็จริงๆอะจุดเริ่มต้นของดีมนะคะ ไม่ได้เริ่มจาก eye cream คือเริ่มจากผลิตภัณฑ์สิวก่อน เอ้ย ไม่ใช่สิ อันดับแรกคือเริ่มจากครีมกันแดดก่อนทุกคน แล้วก็ผลิตภัณฑ์สิว แล้วก็เนี่ยมาเป็น eye cream นะคะ ซึ่งที่ดีมชอบมากๆเลย ก็คือจะเป็นหัวของ ตัว eye cream ตัวหลอดอะค่ะ คือจริงๆอันเนี้ยดีมอะไม่ได้แช่ตู้เย็นนะคะ คือเปิดมาอย่างนี้เนาะ แล้วก็แบบ บีบขึ้นมาอย่างนี้นะคะ นี่ แล้วก็ทาใต้ตาเลยสองข้าง คือจะบอกว่าชอบมาก เพราะว่าจริงๆอะหัวตรงเนี้ยของเขาอะค่ะ มันค่อนข้างแบบ เย็น หมายถึงว่าเวลาอยู่ที่ตาแล้วแบบมันรู้สึกแบบผ่อนคลาย ซึ่งมันแตกต่างจาก eye cream ตัวอื่นๆ ที่เราเคยเจอในท้องตลาดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมันใช้แค่นี้เองทุกคนแล้ว 15 ml อะ มันใช้ได้นานมากๆเลยนะ เพราะว่าเนี้ยยังเหลืออีกเยอะมากๆเลยอะค่ะ แต่ราคาดิมจำไม่ได้แล้วว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ส่วนที่ดิมใช้เนี่ยถามว่ามันช่วยได้เยอะไหม ก็ดิมว่าดีขึ้น เพราะว่าปกติเราทำงานหน้าจอเนาะ แล้วก็แบบนอนดึกนะคะ แล้วก็ชอบดู Netflix ตอนกลางคืนนะคะ ปิดไฟดู ก็เท่ากับว่าแบบมันคุ้มราคานะสำหรับดีมนะ สำหรับใครนะคะที่กำลังตัดสินใจจะซื้อ eye cream ดีๆสักตัวหนึ่งนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าไม่เคยใช้ละกันเนาะเป็นมือใหม่อยากหา eye cream แล้วก็อยากได้ปริมาณที่ ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง แล้วก็ที่สำคัญคือใช้งานง่ายนะคะเนี่ยเราไม่ต้องใช้มือป้ายเนาะเพราะบางทีเนี่ยคือจริงๆใต้ตาเราบอบบางมากเลยนะคะ เนี่ยก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวดีมจะ insert ภาพใต้ตาของดีมให้ดูนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตาเราเป็นยังไงบ้าง แล้วก็พอดีว่าดีมอ่ะย้ายงานมาแล้วช่วงเนี้ยคือเราค่อนข้างจะทำงานหนักมากตาก็ค่อนข้างช้ำนะคะ ใครๆก็บอกว่าแบบโทรมขึ้นนะเพราะใต้ตาแบบดำมากเลยนะคะ ก็อันนี้เผื่อเป็นตัวเลือกสำหรับสาวๆที่ทำงานหน้าคอมนะคะ หรือว่า คุณผู้ชายก็ได้นะคะ ซื้อไปลองใช้ได้เนาะก็ รีวิวประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวดีมจะ insert ภาพเนาะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันกับเซตหน้าที่เป็นเซตสิวละกันนะคะ ยังไงดีมก็ฝากชิ้นนี้ไว้ด้วยนะ จริงๆ อันนี้ไม่ได้เป็นเขาไม่ได้สปอนเซอร์เลยนะคะ คือซื้อลองซื้อมาใช้แล้วมัน work เราก็เลยมาลองทำมินิรีวิวให้กับเพื่อนๆดูนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตาม Subscribe ช่องด้วยนะคะ ใกล้ครบ 1,000 sub แล้ว เย้ อีกเยอะอยู่ อีกเยอะอยู่เนาะ ยังไงก็ติดตาม ได้คลิปหน้านะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ เย่เย่เย่รอบหน้าจะเป็นเซตสิวนะทุกคน เดี๋ยวดีมาลงรีวิวให้ค่ะ บ๊ายบาย